ข้ามีนามว่า AsherZ นะ
แอชเชอร์
มีแค่นี้แหละ
อพยพมากี่วันแล้วล่ะ
ข้าอพยพมาได้สองวันแล้วนะ
สองวัน ได้ทำงานทำการบ้างหรือเปล่า
ข้าเคยไปส่งเกวียนแล้วก็มาปลูกข้าวโพดวันนี้นี่แหละท่าน
เวียน โอ้
ข้าวโพดมันได้ดีนักยังไงนะเห็นแต่คนผู้เล่นใหม่ข้าวโพดทั้งนั้นเลย
ไม่รู้ท่านเขาแนะนำกันมาอย่างนี้
เอาง่ายๆแนะนำมาส่ง
ฮะเสียงก็เป็นงี้วะ
เออนี่เขาดิ
อืม
เวียนเขาปรับราคาหรือยังเนี่ย
เออรู้สึกว่าปรับแล้วนะ แต่ต้องไปถึงเอเลนเบิร์กเลยแหละโคตรอุบาทเลย
ใช่
โอ้เอลิสเบิร์กเลยหรือ ไกลชะมัด
แล้วก็ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เมืองหนาวเนี่ย
เมืองหนาวตรงไหนวะ
ข้าว่าเจ้าเมืองกระติงต้องใช้ได้นะเนี่ย
โอ้โห
แล้วเพิ่มมากี่ราคาเพิ่มมาเท่าไหร่ล่ะ
อย่าพึ่งสิ
น่าจะสี่ร้อยห้าสิบเหรียญได้มั้งไม่รู้สิ
ถ้าว่ากลับเป็นเหมือนเดิมดีกว่าไหม
นี่ท่านน่ะ
เออนั่นสิ
ไม่ใช่
แบบเดิมเลย
ใช่
อ่ะว่าไงท่าน
อพยพมาการเงินเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้การเงินของข้าก็ร่อยหรอยิ่งนัก วันแรกข้าก็เหลืออยู่สี่สิบเก้าดอลเองนะ
อ๋อ
เอาไปทำอะไรหมดละสิบเก้าดอล
ทำไมเรืออย่างนั้นน่ะ
พอดีข้า ตอนแรกข้าต้องการที่จะหาผู้คนเพื่อที่จะสอบถามนะแต่ทีนี้ไม่มีใครเลยนะเขาก็เลย จัดหนักจัดเต็มกลับมาแล้วก็ปืนนะ
โอ้โห
โอ้โห ไหนโชว์ปืนหน่อยสิอยากเห็นปืนอ่ะ
ปืนพันดอลนะท่านรีมูเวอร์
เออนั่นแหละนั่นแหละอ๋อดูเวอร์เลย
ซีเคร็ตบอกกลับมาไลฟ์แล้วหรอ
ให้ตายสิ
ใช่แล้ว ไหนวะ
แล้ว มีลูกมีเมียหรือยังเนี่ย
ไม่มีท่านข้าอพยพมาคนเดียวนะ
อพยพมาคนเดียว
สหายอะไร ไม่มีเลยเลย
ไม่มีสหายเลยท่าน
โอ้ ไม่เหงาแย่เลยเนี่ย
อะไร เงาสิท่าน
พวกข้าพวกข้ารับจ้างอยู่นะเป็นสหาย
นะ
แต่ครั้งละหนึ่งร้อยเหรียญ
เอางี้ดีกว่าไหม สหายทั้งสองของข้า
อืม
เราให้งาน